ลิปนี้เราจะมารีวิวมังงะ Parallel Paradise เล่มที่ 20 ฉบับ Limited Set กันนะฮะ เป็นการกลับมาอีกครั้งของ Limited Set เรื่องนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะมีอะไรในเซตนี้กันบ้าง สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ รีวิวไปเรื่อยคลิปนี้นะฮะเราจะมารีวิวมังงะนะฮะ Parallel Paradise นะฮะก็ห่างหายไปนานนะฮะกับมังงะเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าตั้งแต่เล่ม 15 เป็นต้นมาเนี่ยเขามีการประกาศออกมานะฮะว่าจะไม่มี Limited Set อีกต่อไปจนกว่าจะถึงเล่มจบนะฮะมันก็เลยหายไปเลยนะฮะจากช่องเรานะสำหรับเรื่องนี้นะฮะและวันนี้เขาก็กลับมาอีกครั้ง กับเซต Limited ของเรื่องนี้นั่นเองนะฮะในเล่มที่ 20 นะฮะก็ไม่รู้ว่าไปดิวอะไรกันมายังไงได้นะฮะหรือว่าเขาแบบผ่อนปรนให้หรือว่าเปลี่ยนกฎเปลี่ยนอะไรกันแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้เบื้องหลังหลังบ้านของเขาเนาะแต่เอาเป็นว่ามันกลับมาแล้วนะฮะสำหรับเซต Limited ของ Parallel Paradise นั่นเองนะฮะและผมก็เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่แฟนเรื่องนี้เนี่ยคิดอยู่ในหัวก็คือว่า เล่มที่ 1 2 3 4 5 ไล่มาถึงเล่มที่ 15 เนี่ยเขาออกโปสการ์ดที่เป็นรูปเดียวกับตัวหน้าปกหนังสือ ออกโปสการ์ดที่เป็นรูปเดียวกับหน้าปกมาทุกเล่ม แล้วอยู่ๆมาเว้นช่วงไป 16 17 18 19 แล้ว 20 เนี่ยทำ Limited Set อีกรอบเนี่ยเขาจะออกโปสการ์ดย้อนหลังให้ไหม เชื่อว่ามีหลายๆคนคิดเหมือนผมสงสัยเหมือนผมนะ ว่าไอ้เล่มเนี่ย 16 17 18 19 เนี่ยจะมีโปสการ์ดออกมาย้อนหลังหรือเปล่านะฮะสงสัยใช่ไหมผมก็สงสัยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูเล่มที่ 20 นี้ไปพร้อมๆกันเลยจ้า ชื่อแกะมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าทางดูทรงหน้าปกเนี่ยมันจะไม่ธรรมดาเพราะว่า <laughs> แค่ซีกนี้มันก็ไม่เห็นเศษผ้าสักชิ้นแล้ว <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นขอแอบดูด้านหลังก่อนด้านหลังปลอดภัยนะฮะเพราะฉะนั้นเรา กูจะรีวิวยังไงดี <laughs> อันตรายเหลือเกินนะฮะอันตรายจัดเลยนะอ่ะพลิกมาปุ๊บ อันนี้น่าจะเป็น ปกพิเศษแน่นอน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย2ตัวละครนะฮะน้องรูมิกับน้อง อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันนะไอหมู่บ้านที่มันติดเขาเรียกอะไรชายทะเลนะฮะไอ้น้องคนขวาเนี่ยนะฮะส่วนทางซ้ายก็ตัวน้องนางเอกน้องรูมินะฮะจำชื่อไม่ผิดนะแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะมีชื่อเรื่องเขียนไว้นะฮะ Parallel Paradise 20 นะฮะแล้วก็ชื่ออาจารย์นะฮะโอคาโมโตะรินนั่นเองนะซึ่งที่ผมปิดไว้แบบนี้ไม่ต้องสืบนะฮะมันเห็นนะฮะ <laughs> ผมก็เลยปิดไว้นะฮะมันเห็นจัดๆอะไรทีเดียวเชียวนะฮะอ่ะมาดูด้านข้างกันตรงสันนะก็จะมีโลโก้ First Page ชื่อเรื่องนะฮะเลขเล่มแล้วก็ชื่ออาจารย์นะด้านหลังก็เป็นรูปโลโก้แบบนี้เลยนะไม่มีอะไรนะฮะซึ่งที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือปกพิเศษของเรื่องนี้นั่นเองนะ กลับมาทั้งทีจะมีแค่โปสการ์ดได้ยังไงนะฮะเขาต้องมาพร้อมกับปกพิเศษด้วย ดูปกพิเศษไปแล้วมาดูปกธรรมดากันบ้างนะฮะปกธรรมดาเป็นยังไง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 ก็เป็นอย่างนี้เลยนะฮะเป็นรูปของตัวพระเอกนั่นเองนะฮะ ถือว่ามาแปลกปกติ หน้าปกจะเป็นสาวๆในเรื่องขึ้นปก แต่เล่มที่20 นี้พระเอกนะฮะชายหนุ่มเพียงคนเดียวในเรื่องได้ขึ้นปกซะงั้นนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นไงมาไงเอาเด็กหนุ่มผู้ชายมาขึ้นปกนะฮะเพราะว่า19เล่มก่อนเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลยนะฮะสงสัยกลัวพระเอกน้อยใจนะเอาขึ้นปกบ้างนะฮะ <laughs> อ่ะธีมสีก็จะมากับสีเทาแบบนี้เลยนะพวกตัวหนังสือต่างๆนะฮะเลขเล่มอยู่ตรงนี้ชื่อผู้แต่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ โลโก้ First Page นะลิขสิทธิ์ถูกต้องแล้วก็เป็นเรท20 บวกกันอีกแล้วนะเรื่องนี้ แล้วก็ตรงสันปกก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะอยู่ด้านบนแล้วก็เนื้อเรื่องเกริ่นอยู่ตรงนี้นะฮะเทพผู้อิจฉาริษยาอันล้ำลึกที่ลืมตาตื่นนั้นเข้าสู่การหลับไหลเพื่อรักษาอีกครั้งเพราะราชินีฟื้นคืนชีพมาดรีแมรี่ที่อยากรับรู้ตัวจริงของราชินีจึงออกเดินทางไปยังอัลเซเยอร์พร้อมกันกับโยตะและรูมี่แต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ก็คือราชินีหลังม่านที่ปฏิญาณตนว่าจะภักดีนั้นเป็นฝ่ายธรรมะหรืออธรรมสำหรับโลกนี้กัน เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องไปหาอ่านกันเอาเองนะฮะ โอเคหน้าปกธรรมดาก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาเปิดดูด้านในกันดีกว่า เปิดมาอาชื้อปกด้านในก็ไม่มีอะไรนะเป็นภาพเดียวกันกับหน้าปกแหละนะแต่เป็นขาวดำนะ อ่ะเปิดที่ดูลายเส้นกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ตอนก็มีเยอะอยู่นะ191ถึง200นะฮะ10 ตอนด้วยกันนะทั้งหมดนะลายเส้นก็จะ มีความดิบเถื่อนอยู่บ้างนะฮะในฉากพวกต่อสู้ฉากเลือดสาดฉากอะไรแบบนี้นะฮะก็จะมีแบบฉากโหดๆอยู่บ้างนะอย่างอันนี้เนี่ยโอ้โหดูดิเนี่ย โหดไหมล่ะโหดดิบเถื่อนอยู่นะถึงแม้ว่าแนวเรื่องมันจะเป็นสไตล์นั้นมีฉากอย่างว่าเยอะแต่ว่าพอถึงฉากที่เป็นบทบู๊บทต่อสู้แอคชั่นเนี่ยลายเส้นก็ถือว่าโหดดิบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ เนี่ยหน้าตาตัวละครก็เป็นประมาณนี้นะฮะอันนี้คือพระเอกของเรานะฮะโยตะนะนี่ แต่เรื่องนี้ใครชอบแนวแบบฮาเร็มชอบแนวสาวๆเยอะๆเนี่ยเรื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะเพราะสาวเยอะมากนะเรื่องนี้นะฮะนี่ มีเพียบนะเป็น10 คนนะฮะที่ออกมาตอนนี้นะ สาวๆเป็น10นะฮะเนี่ยลายเส้นก็ถือว่าสวยอยู่นะฮะ ใครสนใจก็หาซื้ออ่านกันได้นะฮะ First Page Pro เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะโอเคหนังสือไปแล้วปกพิเศษไปแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะฮะกับตัวโปสการ์ดของเขานะฮะแน่นอนว่ามันมีมาให้เป็นปึกเลย <laughs> กี่ใบก็ไม่รู้เนี่ยซึ่ง มีมาให้เยอะขนาดนี้เนี่ยผมว่า เขาออกโปสการ์ดย้อนหลังแน่นอนเริ่มจากใบแรกก่อนเลยค่อยๆนะฮะปึ๊บ ชัดเจนอันนี้ชัดเจนว่าลายเดียวกับตัวปกพิเศษของเล่มที่20แน่นอนนะฮะ นี่ ให้ดูแค่นี้พอได้ไหม <laughs> ให้ดูแค่ครึ่งใบพอนะขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นมาอีกนิดนึงอึ๊บประมาณนี้พอ เยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวปิวนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเหลืองกันคลิปนี้นะ ก็เป็นรูปเดียวกับตัวปกพิเศษนะฮะก็เป็นภาพสีแบบนี้นะฮะเป็นเขาเรียกอะไรเคลือบด้านนะโปสการ์ดเคลือบด้าน ไม่ได้มีความเงาวิบวับอะไรนะฮะตรงนี้ก็จะมีโลโก้ First Page อยู่นะฮะ มีลายเซ็นหรือเปล่าไหนดูซิ อ้าวมีว่ะนี่ โอคาโมโตะรินนะครับมีลายเซ็นปั๊มฟอยล์นะฮะลายเซ็นก็จะมีความเงาเงาวิบวับอยู่บ้างนะฮะนี่ ก็ถือว่าสวยงามดีนะฮะทีแรกนึกว่าไม่มีนะเนี่ยแต่มีว่ะ รู้สึกว่าโปสการ์ดของเรื่องนี้เนี่ยมีลายเซ็นปั๊มฟอยล์ทุกใบนะฮะถ้าจะไม่ผิดนะ มีทุกใบจริงๆนะ ก็ถือว่างานดีนะฮะเสมอต้นเสมอปลายนะฮะ และอันนี้ นี่ไงล่ะเป็นรูปเดียวกันกับตัวเล่มที่17ของเรานะฮะนี่ออกโปสการ์ดย้อนหลังมาจริงๆด้วยนะฮะ เป็นน้องคนนี้เลยนะน้องนักดาบนะฮะโปสการ์ดแน่นอนว่าเป็นตัวเคลือบด้านนะฮะแต่ว่ามีลายเซ็นเป็นเคลือบเป็นปั๊มฟอยล์นะฮะเนี่ยโอคาโมโตะรินนะฮะลายเซ็นก็จะมีความเงาเงาวิบวับวิบวับอยู่นะฮะนี่มีโปสการ์ดกับเขาแล้วนะฮะเล่มที่17นะต่อมาไม่น่าจะมีอะไรที่น่าต้องระวังแล้วมั้งนะเพราะว่าไอ้ปกของตัว ไอ้รูปปกพิเศษก็ออกไปแล้วนะฮะอันนี้เปิดมาอ้าว16 56น้อง หัวเหลืองของเรานะฮะเห็นหน้าแล้วนึกถึงไอ้นั่นน่ะ ไอ้มันชื่ออะไรวะไอ้น้องหัวเหลืองใน DxD อ่ะไอ้ที่เป็นตัวแม่ชีอ่ะ เห็นหน้านึกถึงเลยอ่ะนะมีความคล้ายกันอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นโปสการ์ดของตัวเล่มที่16นะฮะแน่นอนว่าเหมือนกันนะฮะเป็นเคียด้าแล้วก็ปั๊มฟอยล์ตัวลายเซ็นนะฮะนี่ลายเซ็นก็อันนี้จะเป็นสีออกทองทองเหลืองๆนะฮะวิบวับสวยงามนะฮะต่อไปเป็นของเล่มที่19น้องรูมี่ นางเอกของเรื่องเลยก็เหมือนกันนะฮะโปสการ์ดเป็นเคียด้านะฮะแล้วก็ลายเซ็นเป็นปั๊มฟอยล์นะฮะจะมีความเขียวๆอยู่นะตัวลายเซ็นนะฮะเขามีกันหมดแล้ว18ก็ต้องมีเหมือนกันชึบ นี่ ครบสักทีนะฮะ <laughs> นี่นะเป็นเคียด้าเหมือนกันลายเซ็นปั๊มฟอยล์นะฮะลายเซ็นก็จะมีความเงาเงาวิบวับเป็นสีออกน้ำเงินนะ ของตัวใบนี้นะฮะ เป็นน้องอัศวินหัวทองแบบนี้เลยนะฮะนี่โอเคก็ครบนะ16 17 18 19และใบสุดท้ายแน่นอนว่า นี่ อาชึบ เป็นรูปของโยตะนั่นเองนะฮะโปสการ์ดประจำเล่มที่20นะ แล้วก็เหมือนกันนะเคียด้าแล้วก็ลายเซ็นปั๊มฟอยล์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นบุญของแฟนๆเรื่องนี้นะฮะที่ทางค่ายเขาเนี่ยถือว่าเอาใจ ผู้อ่านพอสมควรนะ เว้นระยะการทำ Limited Set ไปถึง 4 เล่ม กลับมาครั้งนี้เขาออกโปสการ์ดย้อนให้นะฮะ โอ้โห ถือว่าดีงามเลยนะฮะ แบบนี้มันจะได้แบบครบๆเซตนะเนาะ ถ้าเขาทำ Limited Set ออกมาใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ทำโปสการ์ดย้อนหลังอ่ะ ผมว่ามีคนด่าเอาจริงป่ะ <laughs> เพราะว่าเขาทำเรื่อยมาตั้งแต่เล่ม 1 จนถึง 15 มันเป็นโปสการ์ดปกของตัวละครหมดเลยอ่ะ ถ้าอยู่เขายกเลิกแล้วไม่ผลิตย้อนหลังอะไรเงี้ย ผมว่ามีคนด่าแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าทำอย่างนี้ออกย้อนหลังมาแบบนี้ โอ้โห คนรักตายเลยค่ายนี้นะฮะ โอเคนะฮะสำหรับตัว Parallel Paradise Limited Set เล่มที่ 20 นะฮะ ก็มีประมาณนี้นะฮะใครสนใจเนี่ยก็ไปหาซื้อหาอ่านกันได้นะฮะ ลิขสิทธิ์ถูกต้องจากค่าย First Page Pro นั่นเองนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ